สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถือว่าหมอขอ รายการที่จะทำให้ทุกคนได้รู้จักกับเรื่องโรค แล้วก็วิธีในการดูแลสุขภาพง่ายๆ ภายใน ห้า นาทีค่ะ หากคุณผู้ชมนะคะ หรือคนรอบข้างนะคะ ป่วยเป็นโรคนิ่วในระบบปัสสาวะ ก็คงจะสงสัยว่าเวลาเราไปพบคุณหมอนะคะ เขาจะมีวิธีในการตรวจอย่างไรบ้าง ในวันนี้นะคะ คุณหมอวีรยุทธ์พร้อมจะมาอธิบายให้พวกเราฟังกันแล้วค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูเรื่องของการวินิจฉัยนิ่วในระบบปัสสาวะกันต่อนะครับ เราจะวินิจฉัยกันยังไงได้บ้าง ก็เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง การตรวจร่างกาย สอง การส่งตรวจวินิจฉัยทางห้องปฏิบัติการ สาม การตรวจทางภาพถ่ายรังสี การตรวจร่างกาย ถ้าคนไข้มาด้วยอาการปวด เราก็ต้องมาตรวจตั้งแต่สัญ- สัญญาณชีพกันก่อน โดยกรณีที่คนไข้มาด้วยปวดเนี่ย อาจจะมาด้วยชีพจรเต้นเร็ว ความดันสูง เนื่องจากอาการปวดได้นะครับ ถ้ามีการติดเชื้อร่วมด้วยอาจจะตรวจพบไข้ หรือว่าถ้ามีติดเชื้อรุนแรงในกระแสเลือดก็อาจจะมีความดันตกได้ ร่วมกับมีหัวใจเต้นเร็วได้นะครับ อันต่อมาคือการตรวจบริเวณหลัง และก็ตัวช่องท้อง อาจจะตรวจพบว่ามีอาการปวดบริเวณข้างที่เป็น เช่นบริเวณบั้นเอว ข้างใดข้างหนึ่งที่เป็น จากการที่มีนิ่วอุดตัน แล้วก็มีอาการปวดร้าวขึ้นมาได้นะครับ หลังจากที่เราตรวจร่างกายเบื้องต้นแล้วคุณหมอก็อาจจะต้องตรวจส่งตรวจเพิ่มเติม โดยปกติแล้วเราก็อาจจะส่งตรวจเรื่องของปัสสาวะนะครับ เอาปัสสาวะไปตรวจ สามารถที่จะตรวจพบเป็นเรื่องของมีเม็ดเลือดแดงปนอยู่ในปัสสาวะได้ จากการที่มีนิ่วเนี่ยไปขูดตัวท่อไต หรือว่าท่อทางเดินปัสสาวะ หรือว่ากรวยไต ทำให้ตรวจพบเป็นเรื่องของเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะได้ ในกรณีที่มีการติดเชื้อร่วมด้วย หรือมีการอักเสบของท่อทางเดินปัสสาวะร่วมด้วย จะตรวจพบเม็ดเลือดขาวร่วมด้วยนะครับ อันที่สามนะครับคือการตรวจทางภาพถ่ายรังสี การเอ็กซเรย์แบบนี้มีข้อดีคือทำได้ง่าย มีทุกโรงพยาบาลเลยครับ ไม่ต้องห่วง ค่าใช้จ่ายไม่สูงมาก ข้อจำกัดก็มีคืออาจจะไม่ได้เห็นนิ่วทุกชนิด เพราะว่ามันจะเห็นนิ่วชนิดที่มีแคลเซียมเป็นหลัก แต่นิ่วที่ไม่มีแคลเซียมเป็นองค์ประกอบนั้น ก็อาจจะตรวจไม่พบ หรือว่ามองไม่เห็นนิ่วเลย อันต่อมาคืออัลตราซาวด์มีข้อดีเลย หลักๆเลยคือไม่โดนรังสี เพราะฉะนั้นคนท้องก็สามารถที่จะทำอัลตราซาวด์ได้ ข้อดีของอัลตราซาวด์คือเราก็จะเห็นเรื่องของตัวกายวิภาคของไต แล้วก็ดูเรื่องของการบวมของท่อไต แล้วก็กรวยไตได้ ข้อเสียของของการทำอัลตราซาวด์ก็คือว่าหานิ่วอาจจะไม่ค่อยเจอ ถ้าเป็นนิ่วที่ขนาดไม่ใหญ่มาก และอยู่ในท่อไตเนี่ยน่าจะหายากมากนะครับ แต่ถ้าเป็นนิ่วในไตขนาดใหญ่พอสมควรก็จะสามารถตรวจพบได้จากการทำอัลตราซาวด์ วิธีการตรวจต่อมาคือเขาเรียกว่า ซี ที สแกนนะครับ เป็นวิธีมาตรฐานที่ดีที่สุดในการตรวจวินิจฉัยนิ่ว สามารถตรวจนิ่วได้เกือบทุกชนิดเลยนะครับ เห็นทั้งกายวิภาค แล้วก็สามารถเห็นเรื่องของการบวมของท่อไต แล้วก็กรวยไต เห็นตำแหน่งแล้วก็จำนวนของนิ่วได้ชัดเจนนะครับ ข้อเสียสำคัญเลยของวิธีนี้ก็คือ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ต้องโดนรังสีปริมาณมากกว่าตัวฟิล์มธรรมดาค่อนข้างเยอะมาก การตรวจจะเห็นว่ามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันในแต่ละวิธีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือหากท่านมีอาการควรจะมาตรวจพบผู้เชี่ยวชาญในการที่จะเลือกวินิจฉัยได้อย่างเหมาะสมในคนไข้แต่ละรายนะครับ
คุณหมออธิบายละเอียดขนาดนี้นะคะ คงเห็นภาพในการตรวจได้ชัดเจนมากขึ้นเลยนะคะ ในตอนหน้าของถือว่าหมอขอ เราคงยังอยู่กับวิธีในการรักษาโรคนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะห้ามพลาดกันเลยนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวสาระสุขภาพดีๆ ถือว่าหมอขอสวัสดีค่ะ
Mega We Care.